อันนี้เป็นต้นไม้ในในนาเจ้าของนะครับเนาะ ครับ ต้นไม้มันเฒ่าแล้วนะครับ หมายความว่ามันจะล้มใส่นาแล้วนะครับก็เลย ขายให้เพิ่นขายต้นให้เพิ่นเลยครับเพิ่นมาตัด นะครับ ต้นใหญ่เติบอยู่ครับ แต่ว่ามันเอ็นแล้วครับ ปลายยอดยอดเนี่ยมันใกล้สิตายแล้วครับต้นต้น บ้านอีสานเขาเอิ้นต้นสาดนะครับ ต้นใหญ่อยู่ เพิ่นเอาต้นไปเฮ็ด แป้นนะครับ ไปเฮ็ดไม้นะครับ เราก็เลยเอาเลื่อยน้อยๆนี่ครับมาซอยๆ เอากิ่งมันไปเฮ็ดถ่านนะครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ผมได้มาซอย ออกแล้วนะครับ ตัดอยู่สองมื้อครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาสิมากองเป็นกองถ่านนะครับ ไปเบิ่งเขากองถ่านเลยครับผม ครับ อันนี้เป็น ของที่กองที่กองถ่านนะครับเนาะ ฟืนหน่อยๆก็ได้ขนมาเมื่อวานนี่ครับเอารถเข็นมาขน ขนมาทีละน้อยทีละน้อยครับ อันนี้ก็เป็นพ่อครับ เพิ่นมา กอง นะครับ ว่ากองแบบใด ต้องมีวิธีการกองนะครับเพราะว่า มันถ้ากองบ่ดีนี่มันจะไหม้บ่เบิดนะครับเป็นถ่านบ่เบิด เอาที่กองขึ้น สูงๆตรงนี้นะครับเอาไม้ไปเรียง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 กันนะครับ ไม้ก็ตัดเป็นท่อนน้อยๆครับเพราะยกยกยากมากเลย เห็นน้อยๆจังซี่นี่แก่นนะครับ ท่อนใหญ่ๆก็ขายให้เพิ่นไปแล้ว ที่สามต้นครับ ต้น ต้นพันศาสตร์ต้นต้นชาติต้นศาสตร์บ้านเฮานี่แหละครับ เป็นสามต้น นะครับตรงนี้เป็นปากปากปล่องที่จุดไฟนะครับแล้วพอกองในที่ก็จะ ถมดินนะครับ อ่ะเริ่มกองเลยครับผม ครับผมอันนี้ กองสำเร็จแล้วนะครับ กองฟืนกองถ่านสำเร็จแล้ว นะครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ กองสองคนก็พอนะครับ เมื่อยก็เอาการด้วยกันนะครับ เห็นว่าไม้น้อยๆจังซี่ก็ยกยากอยู่ ลักษณะวิธีการก็คือที่ข้างล่างนี่เขาจะมีไม้รองนะครับไม้รองน้อยๆรองไปก่อน สองสิทธิ์นะครับเพื่อบ่ให้มันฟืนมันจมดินนะครับเวลามันไหม้นะ มีไม้รองไปก่อนนะครับไม้น้อยๆพอเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนข้างหน้า ก็สิเน้นไม้ใหญ่ครับ ข้างหน้านี่สิเน้นเน้นไม้ใหญ่ๆ นะครับเพราะว่า เวลาเขาเผาเขาสิเผาจากด้านหน้าให้มันลามไปข้างหลังนะครับ ให้มันไหม้ไม้ใหญ่ก่อนมาสั้นๆล่ะครับให้มัน ไม้ใหญ่มันได้เป็นถ่านก่อนแต่เขาใส่ ใส่ไม้น้อยนะครับมันก็สิไหม้เบิด อ่าเป็นขี้เถ้านะครับ แบบนี้เป็นการเฮ็ดเตาแบบ เก่าๆนะครับโบราณโบราณของเรานะครับ ขุดดินเลย สภาพดินก็ต้อง ซุ่มๆจักหน่อยครับชุ่มมีฝนจักหน่อยหนึ่ง วันเมื่อก่อนนี่ก็ฝนตกมา ถ้าดินแห้งก็บ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันสิ บ่ ไฟมันจะไหม้ฟืนหมดนะครับไหม้ไหม้หมดเลย นะครับ การกองฟืนก็มีวิธีการก็ กองให้มันเสมอกันนะครับ บ่ให้มันนั่นกองเป็นหลังเตาเออ ให้มันเป็นหลังเตานะครับ เวลาเราขุดดิน จอบขุดดินถมเนี่ยมันได้ถมง่ายนะครับ แล้วก็บ่ต้องเอาสูงปานใด ถ้าเอาสูงหลายก็ เอาดินขึ้นบ่ได้ครับ เวลาการจัดเรียงไม้ก็ เรียงให้มันเป็นระเบียบอย่าให้มีช่องว่าง เพราะว่าถ้ามีช่องว่างนี่ เวลา ไฟไหม้ฟืนไปนะครับ มันก็สิพังทลายลงมานะครับ มันพังให้มันพังง่ายเหมือนกันนะ เลี้ยงเนี่ยพยายามอย่าให้มันมีช่องว่างนะครับ แต่จังใดเขาก็หาไม้น้อยไม้ใหญ่เสียบ เสียบในช่องว่างของมัน ครับ เดี๋ยวไป ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเอาดิน ดินอันกบนะครับข้างบนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อไปนะครับ คิดว่าถมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เหลือแต่สิบไปใส่ข้างหลังมันอีกเล็กน้อยครับ ขุดไปใส่ข้างหลังมันอีกเล็กน้อย กองใหญ่เติบครับ ที่แรกคิดว่ามันกองน้อยๆ นี่ก็เริ่มจุดจุดไฟครับจุดไฟ จุดไฟตรงหน้าเตาเนี่ยนะครับโดยพ่อเป็นคนจุดนะครับ ก็ ใส่ยาง ยางในรถเป็นตัว ชนวนจุดนะครับ ก็ต้องดูแลเติบนะครับ เพราะว่าถ้ามันดินมันพังมันก็สิบ่เป็นถ่านนะครับดินมัน ลุลงมานี่
เป็นเถ้า
เป็นจะเป็นขี้เถ้าหมดครับ <coughs> เดี๋ยวติดตามต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามา ดูตอนมันเป็นถ่านมันเด็กจักสอบนะครับ เก็บถ่านช่วยกัน ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ ผ่านไปแล้วสองวันนะครับ กลับมาเบิ่ง ถ่านอีกเทื่อหนึ่งนะครับ กลับมาเบิ่งทุกมื้อแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับ มื้อนี้มื้อที่สอง นะครับ สภาพที่ กองเอาไว้นะครับ เผาถ่านเอาไว้ เป็นแบบนี้เลยครับพี่น้อง ก็เจาะหูข้างๆนะครับ ให้มันเป็นควันออกมานะครับ นี่ อันนี้เราก็ต้องมาเบิ่งกันแทบทุกมื้อเลยครับ ว่าถ่านมันจะ หลุลงบ่นะครับ ดินมันสิยุบบ่นะครับ ถ้าดินมันยุบลงข้างบนเราก็ ขุดใส่อีกเรื่อยๆนะครับใส่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็สิกองถ่านแบบโบราณนี่ก็สิมีควันออกนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็น นาผมนะครับนาอยู่ห่างไกลหมู่บ้านอยู่ครับ ก็บ่มีปัญหาเรื่องควันเรื่องหยังนะครับ ตอนนี้เช้าๆหกโมงเช้าครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอน โกยถ่านนะเขาเรียกว่าโกยถ่านหรือว่าเก็บถ่านนะครับ ว่าเขาจะได้จักกระสอบ ถ่านที่เขากองเอาไว้ นะครับ ติดตามต่อไปครับ นะครับพี่น้องครับ มาสรุปนะครับว่า เผาถ่านได้จักกระสอบนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ได้สิบห้ากระสอบครับ บางเสาร์นี่ขนกลับบ้านไปนะครับขนกลับบ้านไปอยู่แปดกระสอบ ทั้งเบิดก็สิเป็น มีสิบสามกระสอบนะครับ นะครับมีสิบสามกระสอบสำหรับการเฮ็ดถ่าน เผาถ่านแบบธรรมชาติมื้อนี้นะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียง กับเฮ็ดใส่เองนะครับ บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ ไม้ก็เป็นไม้เจ้าของ ครับเก็บไปใส่ในครัวเรือนนะครับ ที่เหลืออยู่ก็อีกจักกระสอบหนึ่งครับนี่เก็บเล็มๆอยู่ครับ สำหรับ ที่ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ